ข้าขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ได้บรรพชาใหม่ๆถ้ำนี้จึงเรียกว่าถ้ำตั้งสัจจะอธิษฐาน ในว่า วันนั้นก็ยังไม่ทราบว่าสถานที่ตรงนี้ ข้างล่างสุดลึกลงไปเป็นที่ประทับของสมณะโคดมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ ประกาศพระศาสนา สมัยนั้นหลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นพระหนุ่ม บวชใหม่ๆบรรพชาใหม่ๆหวังมรรคหวังผลหวังบุญหวังพ้น ก็เลยมาตั้งสัจจะอธิษฐาน เพื่อปรารถนามรรคผลปรารถนาเป็นพระอรหันต์ปรารถนาไปพระนิพพาน จึงเกิดเสียงฆ้องเสียงระฆังดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น ในปีนั้นที่ว่าเป็นถ้ำครั้งแรก จึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น สถานที่ตรงนี้ เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเรียกว่า เป็นการตั้งสัจอธิษฐาน คงจะหลายภพหลายชาติในการเวียนว่ายตายเกิด จึงยึดเอาสถานที่ตรงนี้ถ้ำนี้ เป็นถ้ำที่ตั้งสัจจะอธิษฐาน ในสมัยยุคปัจจุบัน จึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ดังที่พวกท่านทั้งหลายที่เป็นพวกกายทิพย์เหล่าเทพเทวะทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่นี้หรือในขุนเขาแห่งนี้ที่เคยได้กล่าวไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือสมณโคดมพุทธเจ้า จึงมีการ ทำเสียงทิพย์ที่มีเสียงก้องเสียงระฆังเกิดขึ้นในปีนั้น หลวงปู่หลวงตาก็เคยกลับมาแล้วสองครั้ง นี้ครั้งว่าเป็นครั้งที่สาม หลายปีจนแก่ชราภาพ ตั้งแต่สี่สิบกว่าเรียกห้าสิบกว่า เดี๋ยวนี้ก็หกสิบกว่าปี แต่ก็ยังคิดถึงถ้ำนี้ตลอด เพราะถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ ที่ยกบอกว่าครั้งแรกที่ได้ยินเสียงฉันเสียงระฆังเสียงฆ้องที่เป็นที่นังกังวานก็หึง เป็นการเจซ้อมสรรเสริญสาธุการในการตั้งสัจจะอธิษฐานของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ ครั้งนี้ถือว่า ปีนี้ถือว่า เป็นปีที่หลวงปู่หลวงตาได้ออกสละเป็นสละตาย ในการที่ประกาศพระศาสนา ประกาศหลักธรรมหลักวินัย ไม่ต้องการให้หลักธรรมหลักวินัยจางหายเมืองคอนบุรี ถ้ำนี้จึงถือว่า เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้ำหนึ่ง เพราะหายากมาก ที่จะรู้ว่าเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมพุทธเจ้า ถึงจะการเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปี ความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นหนึ่งความเป็นเอก ก็ยังอยู่ ตลอดกาลจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ทุกสิ่งอย่างยังครบสมบูรณ์บริบูรณ์ อยู่ในถ้ำนี้ คงจะหลายภพหลายชาติ ที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ คงเคยเป็นศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสมณโคดมพุทธเจ้าแต่ คงมีเหตุด้วยบางสิ่งบางอย่างจึงได้พลัดพรากมาจนถึงสมัยปัจจุบัน นั้นการตั้งสัจจะอธิษฐานในปีนั้น พวกกายทิพย์ต่างๆที่รับรู้หรือเป็นวงศาคณาญาติเป็นชาวพุทธจึงแซ่ซ้อมสรรเสริญสาธุการ ทำเสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องให้กังวานขึ้นเป็นการแซ่ซ้อมสรรเสริญ หรือในว่าสาธุการ กับการตั้งสัจจะบารมี ขอให้สิ่งที่ได้ตั้งสัจจะบารมีนั้นได้สมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็สิ้นสงสัย ก็ไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลกแต่ ระลึกถึงอุปการะคุณยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตัดสินใจออกสู่ข้อโลกประกาศถึงหลักธรรมและวินัย ที่ก็กำลังจะจางหายเหมือนควันบุหรี่ เดี๋ยวนี้พระที่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่แทบจะไม่มี ครูบาอาจารย์ก็ไปทำก่อทำสร้าง ไปเอาทางโลกเป็นใหญ่ เอาเงินเอาทองเอาสิ่งของเป็นใหญ่ลืมธรรมลืมวินัย ลืมศาสดาตัวเอง แต่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ได้ตั้งสัจได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แล้วที่ถ้ำพระภูเก้าแห่งนี้ สัจจะนั้นจะต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ต่อไปจนถึงวันหลวงปู่หลวงตารูปนี้สิ้นลง มาที่นี่ในปีนี้ถ้าพอเป็นไปได้จะกลับมาไลฟ์สดเพื่อเปิดถ้ำพระภูเก้าซึ่งเป็นสถานที่มหามงคล ปฐม สมถะ วิปัสสนา หรือที่เรียกว่า ปฐมในการตั้งสัจจะอธิษฐาน ที่บรรพชาแล้ว การตั้งสัจจะอธิษฐานครั้งแรกที่เป็นฆราวาสอันนั้นก็ยกไว้ แต่นี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นการตั้งสัจจะอธิษฐานครั้งแรกเมื่อบรรพชาอุปสมบทใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างจึงจบลงด้วยดี จากปีนั้นจนถึงปีนี้ ก็เกือบสามสิบปี ถ้าในว่าตามนั้นก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปี ก็เพิ่งรับทราบตามในนี้ หลวงปู่จึงตัดหลวงปู่หลวงตารูปนี้จึงตัดสินใจ ออกสงเคราะห์โลก ด้วยการปฏิบัติบูชาเอาชีวิตบูชาพระพุทธเจ้า เพื่อต้องการรักษาหลักธรรมและวินัย ให้คงเส้นคงวา อยู่อย่างนี้ตราบนานเท่านาน ถึงแม้มีพระเถระนุเถระชั้นผู้ใหญ่จะขัดขวาง ก็ดังที่พวกท่านทั้งหลายเห็น หลวงปู่มาวันนี้จึงขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ในการที่จะออกสงเคราะห์โลกด้วย การปฏิบัติพลีชีพเพื่อปกป้องหลักธรรมและวินัย ขอให้พวกท่านทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่สถิตอยู่ณที่ บัลลังก์แก้วของพระพุทธเจ้าหลวงจะใช้คำนี้ หรือรัตนบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าที่พระองค์เคยประทับอยู่ที่ถ้ำพระภูถ้ำแห่งนี้ ถึงกาลเวลาจะเนิ่นนานมาก็ตามแต่ ในพวกกายทิพย์ไม่กี่วัน หลวงปู่หลวงตาเหล่านี้จึงอยากให้พวกท่านทั้งหลายรับทราบ แจ้งต่อกันไปจากชั้นจาตุม จนถึงชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานปรนิม และแจ้งต่อไปถึงพรหมโลก ให้รับทราบโดยทั่วหน้ากัน พวกเราจะต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องหลักธรรมและวินัย หลวงปู่หลวงตาไม่ต้องการให้หลักธรรมและวินัยจางหายเหมือนควันบุหรี่ด้วยความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกท่านทั้งหลายเมื่อรับทราบแล้วได้ยินแล้วพึง ได้ต้องสรรเสริญสาธุการ บอกต่อกันไปจนถึงพรหมโลก สัมมาทิฏฐิ ผู้กายทิพย์ทั้งหลาย จอมสวรรค์ คือหมู่ตัวเทพที่เป็นจอมเทพ แต่ละชุดแต่ละชุด เทพชั้นจาตุมก็มีท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่ เทพดาวดึงส์ก็มีท้าวสักกะ แต่ชั้นยามาก็ไล่ไปจนถึงนั่นจึงมีหัวหน้าตัวเทพที่อยู่ เหมือนกับราชาพระมหากษัตริย์ในโลกมนุษย์ ขอพระท่านทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิพึงรับทราบตามในนี้ หลวงปู่หลวงตาต้องการให้ พระผู้ที่ทุศีล วิบัติร่วงไปทั้งหมด ถ้าเป็นไปได้ อยากจะให้เป็นในสมัยเหมือนสมัยพุทธกาล ถ้าพระเถระชั้นผู้ใหญ่รูปไหน ที่ผิดธรรมผิดวินัย กล่าวจาบจ้วงหลักธรรมวินัย ผิดเพี้ยนจากหลักธรรมวินัยไม่เคารพ ยำเกรงในธรรมวินัย ไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่ต้องการให้พระกลุ่มนั้นที่จะเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เจ้าฟ้าเจ้าคุณตามสมมติหรือพระเล็กพระน้อยกลุ่มนั้นร่วงไป วิบัติไป หรือเกิดเหตุ ธรณีสูบบ้าง ฟ้าผ่าบ้างหรือมีเหตุที่จะต้องให้พวกนั้นขยาดกลัว ไม่คิดที่จะทำชั่วอีก แต่เมื่อเขาสามารถกลับเนื้อกลับตัวได้ก็พึงอนุโลมด้วยเหตุผล แต่ถ้าเขาไม่สามารถกลับเนื้อกลับตัวเป็นพระที่เรียนสังสาร ก็พึงให้ทำให้วินัยจัดการในสมัยพุทธกาล แม่ธรณีก็พึงรับทราบกันในนี้ เทพทุกชั้นก็พึงรับทราบกันในนี้ ท่านนี้มีเดชมีอานุภาพที่ปกป้องพระพุทธศาสนาเหมือนในสมัยที่พระพุทธเจ้าแสดงจมกปาฏิหาริย์ เหมือนในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ ก็จะทรงรับรับทราบและ รู้ด้วยเหตุด้วยผลตามในนั้นนะเพราะพวกท่านทั้งหลายมีอายุที่ยืนยาวนาน หลวงปู่เกิดไม่ทันเพิ่งเกิดยังไม่ถึงร้อยปีเพียงหกสิบสามปี แต่ใจนั้นเหมือนกับอยู่ในสมัยพุทธกาล เคารพผู้เป็นบิดามารดาคือพระพุทธเจ้าเคารพธรรมเคารพวินัย จึงเป็นการปฏิบัติบูชาเอาชีวิตนี้บูชาพระพุทธเจ้าบูชาธรรมบูชาวินัยบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ บูชาพระอริยบุคคลผู้ที่ รักษาหลักธรรมหลักวินัย ในสมัยปัจจุบันตั้งแต่หลวงปู่เสาร์หลวงปู่มั่นลงมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะมีพระแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยมีอยู่บ้าง แต่ก็คงไม่มาก อยากให้พวกท่านทั้งหลายรับรู้รับทราบและปกป้องครูบาอาจารย์ร่วมกัน ใช่สัตว์โลกอยู่ตามกรรมไปตามกรรม แต่อยากจะให้เห็นความมหัศจรรย์ของพระพุทธศาสนาเหมือนที่หลวงปู่เห็นตามปากคำเขาและที่ถ้ำพระภูเก้าแห่งนี้ รวมถึง ที่วัดป่าพิเศษชัยรามวัดป่าหรือทุกจุดที่หลวงปู่ไป หลวงปู่อยากให้สิ่งมหัศจรรย์นี้เปิดเผยขึ้นมาแสดงผลให้เห็นในสมัยถึงพุทธกาล ต้องการที่จะให้พระที่เร็วๆซ้ำๆที่ไม่เคารพหลักธรรมหลักวินัย อุบาสกอุบาสิกาที่ไม่เคารพหลักธรรมหลักวินัยล่วงไปวิบัติไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระเถระนุเถระชั้นผู้ใหญ่หรือพระเล็กพระน้อย พวกท่านทั้งหลายทรงผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพคงรับทราบตามในนี้ มาวันนี้ จึงขอตั้งสัจอธิษฐานด้วยการปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยการเอาชีวิตนี้บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา เพื่อต้องการที่จะปกป้องผู้เป็นบิดามารดาคือพระพุทธเจ้าเพื่อต้องการปกป้องหลักธรรมวินัย สัจจานี้ตั้งแล้วเมื่อปีสี่สิบเอ็ด และปีนี้ถือว่าครบปีที่หลวงปู่ออกสงเคราะห์โลกอย่างสุดโต่ง ไม่หวั่นไหวต่อภัยอันตรายทุกสิ่งอย่าง จึงมาประกาศให้พวกเธอรับทราบ เป็นคำรบที่สองว่าถึงกาลเวลาที่พวกเราที่เป็นชาวพุทธ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นภูมิแห่งพวกกายทิพย์ หรือจิตวิญญาณหรือตลอดลงมาโลกรวมทั้งมนุษย์สมควรที่จะรวมตัวกันได้แล้ว ต้องการที่จะให้ปัจจุบันนี้เปรียบเสมือนในสมัยพุทธกาล จึงพุทธกาลนี้ต้องการให้ความสว่างไสว ที่ธรรมที่วินัย อยากจะให้พระเรียนต่างๆร่วมไปเห็นในปัจจุบัน ต้องการให้ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดดเด่น สว่างไสว ร่วมกันที่เป็นสัมมาทิฏฐิเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบไปชั่วลูกชั่วหลานห้าพันปี จึงขอตั้งสัจอธิษฐาน ในวันนี้ที่ถ้ำพระภูเก้า เมื่อพวกเธอรับทราบแล้วพึงบอกต่อต่อกันไปถึงเทพทุกชั้นพรหมทุกชั้น ชั้นต่ำก็ตามชั้นสูงก็ตามหน้าทุกคนทางที่เป็นสมาธิฏฐิพึงรับทราบกันนี้รวมตัวกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ขับไล่ดีรถีนอกรีดนอกรอยที่เป็นพระเถรเณรชีอุบาสิกาให้ล่วงไปอันตรธานสิ้นไปจากพุทธศาสนาหมด ถึงพุทธกาล พุทธศาสนาจะต้องเจริญรุ่งเรืองมั่นคงสว่างไสวด้วยธรรมด้วยวินัยหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าจะต้องคงเส้นคงวาไม่จางหายเหมือนกันบุรี เมื่อท่านรับเสรับทราบแล้วพวกเธอทั้งหลายรับทราบแล้วพึงแซ่ซ้องสรรเสริญสาธุการประกาศไปทุกชั้นทุกภูมิแซ่ซ้องสรรเสริญทั่วกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน ให้พระพุทธศาสนาหรือประเทศไทยพร้อมทั้งสถาบันเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไป